โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ deck เวลิโนครับ Lascaria Veleno เลย ก็มีคนขอมาอีกเช่นเคยครับวันนี้ สำหรับ deck นี้ก็เป็น deck ที่เป็นตัวเล่นกับการเล่น Blitz Order ประจำตัวของมันครับ ก็สามารถเล่น Blitz Order ได้หลายครั้งใน1 turn นั่นเองครับ ปกติเราเล่น Order ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็ถ้าเล่น deck นี้ก็จะเล่น Order turn หลาย ๆ ครั้งเลยนะครับโอเคครับเรามาดู deck profile กันเลยดีกว่าครับ เกรดศูนย์ไม่มีอะไรครับ skill เหมือนเดิมนะครับ เริ่มหลังได้จั่วนั่นเอง skill เฮ้ย skill เกรดหนึ่งครับโอเคเมื่อกี้ขอไป เมื่อการ์ดใบนี้ครับถูก ride ทับโดยเกรด2ติดชื่อ Lascaria นะครับ ค้นหาการ์ดออเดอร์เกรด2หรือมากกว่าที่มันไม่ใช่ Blitz Order นะครับ แสดงและนำขึ้นมือ อันนี้คือเราสามารถหา Blitz Order ขึ้นมือได้ครับ เกรด2ครับ เมื่อถูก ride ทับโดยเกรด3ติดชื่อ Lascaria นะครับ เปิด top การ์ด5ใบครับ เลือกการ์ดที่มีชื่อครับว่าเวลิโนจากในนั้นนะครับ หรือ Blitz Order ครับ แสดงและนำขึ้นมือนั่นเองครับหาพวกติดชื่อเวลิโนนั่นเองครับ นะครับสำหรับเกรด3 Vanguard ครับSource Princess of Dream Blade ครับ Lascaria Veleno ครับ skill ครับ text van นะครับ ใน turn คุณนะครับ ถ้าคุณมีการ์ด3ใบหรือมากกว่าที่ติดชื่อเวลิโนนะครับ unit ทั้งหมดนะครับ บวก 5,000 ถ้าเกิดมี 5 ใบมากกว่าครับ และอีกฝ่ายเป็นเกรด3 unit นี้บวก1 cri นั่นเองก็คือปัด all board 5,000 แล้วก็ ตัวเองบวก cri ครับ ถ้าเกิดมี 5 ใบ skill ช่อง van ครับ auto ครับ ใน turn ที่จบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ครับ ถูกโจมตี และคุณไม่ถูกฮิตนะครับ ถ้าคุณเล่น Blitz Order ใน turn นี้ครับ คุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่เคย counter charge ใน turn นี้ครับ counter charge นั่นเองก็ถ้าเล่น Blitz ปุ๊บแล้วมันไม่ฮิตนะครับ เราจะได้จั่วหนึ่งคืน แล้วก็ได้หงาย dam ด้วยนะครับ โอเค สำหรับไล่ๆก็ประมาณนี้ main deck ครับก็จะเป็นหน้า van 3ใบ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้บอกว่าเมื่ออยู่ในนี้เมื่อจบการต่อสู้ที่ Battle เมื่อจบการต่อสู้ของ Vanguard เกรด3หรือสูงกว่าติดชื่อ Lascaria นะครับ ในชื่อโจมตีเสร็จนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ counter blast 1ครับ stand unit นี้ แล้วก็ถ้าคุณมีเวลิโนครับ3ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn ก็คือเป็นตัวทำ wave ให้กับ deck นี้นั่นเองครับ ก็วางสองข้าง deck นี้ก็ทำได้5 wave เลยนะครับ ตัวเกรด2ครับ ตัวนี้ก็ติดชื่อเวลิโนครับ ก็บอกว่าเมื่ออยู่นี้ลงสนามนะครับ นอกจากเธอนอกจาก Battle Phase นะครับ ถ้า Vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าติดชื่อ Lascaria นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ เลือกการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกับ unit นี้นะครับ จาก drop นะครับ call ลงช่อง rear ถ้าเป็น unit เกรด3หรือต่ำกว่าครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Blitz Order นะครับ ก็สามารถเอาขึ้นมือได้นั่นเอง ก็คือจะหยิบ Blitz หรือจะหยิบ rear ขึ้นรอ call ก็ได้ครับ แล้วแต่เรา ตัวนี้ก็เป็นตัวปูบอร์ดอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับ ตัวเกรด2ครับ ตัวนี้ก็ติดเวลิโนครับ ก็บอกว่าเมื่อลงสนามช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าติดชื่อลัสคาเรียนะครับ soul blast 2นะครับ เลือกการ์ดที่ติดชื่อเวลิโนนะครับ ที่มีชื่อต่างกับ unit นี้ครับ ที่มีเกรดน้อยกว่า หรือเท่ากับ vanguard ของคุณครับ จาก drop 1ใบ call ลง rear นั่นเองเป็นตัวชุบอีกตัวหนึ่งนะครับ skill ล่างครับใน turn คุณนะครับ ถ้าคุณมีการ์ดที่ติดชื่อเวลิโน3ใบหรือมากกว่าครับ unit นี้บวก 5,000 แล้วก็ได้รับความสามารถ boost ก็คือเป็นตัว boost 15,000นั่นเอง โอเค PG ครับ4ใบ อันนี้ผมใส่4ใบเลย แล้วก็ตัวเกรด1ครับ ตัวนี้ครับเมื่อลงสนามครับ ถ้าคุณมี vanguard ติดชื่อลัสคาเรียอยู่นะครับ ก็คือไม่ติดเกรด3สามารถเอามาลงตอน turn เกรด1ได้ครับ counter blast 1ครับ เปิด top การ์ด3 5ใบครับ เลือกการ์ดที่ติดชื่อเวลิโนจากในนั้นนะครับ แสดงหรือ Blitz Order ครับ แสดงแล้วก็นำขึ้นมือได้นั่นครับ ก็คือจะหยิบ Blitz หรือจะหยิบตัวเวลิโนที่กล่าวมาทั้งหมดครับขึ้นมือได้ รวมถึงตัวนี้ก็ติดชื่อเวลิโนก็สามารถหยิบตัวนี้ขึ้นมือได้นั่นเองครับ แล้วก็ skill ช่อง rear ครับ ใน turn คุณครับ ถ้าคุณมี vanguard ติดชื่อลัสคาเรียครับ ตัวนี้บวกอีก 2,000 ก็จะเป็นตัว boost มือนั่นเอง ตัวเกณฑ์หนึ่งต่อไปครับ ตัวนี้เป็นตัววน Blitz Order ขึ้นมือครับ เพราะว่า Blitz เราทิ้ง drop ปุ๊บไอตัวเนี้ยสามารถเก็บ Blitz ขึ้นมือได้ครับ skill ครับบอกว่าเมื่อจบ turn ของคุณ ถ้าคุณมีการ์ดที่ติดชื่อเวลิโน5ใบหรือมากกว่านะครับ counter blast 1ครับนำ unit นี้ไปใต้กองครับ แล้วก็เลือกการ์ด Blitz Order 2ใบจาก drop ครับนำขึ้นมือ ก็จะเป็นตัววน Blitz Order นะครับ โอเคครับ trigger ครับก็จะเป็น cri 8ครับ heal 4 draw 3แล้วก็ over 1ครับ over เขียวก็คือแสดงผล over ทั้งหมดครับแสดงผล trigger ทั้งหมดพร้อมๆกันเลยนะครับไปครับเรามาดู Blitz Order ครับ Blitz Order ใบแรกครับใบนี้ครับจ่ายค่า cost โดยการ counter blast 1ครับ เลือก unit ที่ถูกโจมตี1ใบครับ unit นั้นบวก10,000จนจบ battle แล้วก็เลือก vanguard ของคุณครับ และ vanguard จะได้ความสามารถก็คือunit แถวหน้าของคุณนะครับ ที่ stand อยู่ครับตัวนั้นจะบวก 5,000 ครับ ประมาณนั้นนะถ้าผมแปลไม่ผิดสำหรับ Blitz ใบนี้ เกรด2ครับออก Blitz Order เกรด2ครับ Sweet Honey ครับ เล่นใบนี้โดยการจ่ายค่า cost เป็น soul blast ครับ เลือกการ์ดที่ถูกโจมตี1ใบครับ unit นั้นบวก 15,000จนจบ battle และถ้าเกิดคุณมี Blitz Order ใน drop ครับ จะบวก 25,000 แทนบวก 15,000 นั่นเอง ก็ยังไงก็ต้องมี Blitz Order ก็จะเป็น shield 25,000 อีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไปนี้ไป 2 ใบเลย แล้วก็ Blitz Order ประจำตัวของ deck นี้ครับ skill ครับจ่ายค่า cost โดยการ Energy Blast 2ครับเพื่อเล่น เลือก unit ที่กำลังถูกโจมตีอยู่ครับ unit นั้นบวก 20,000 จนจบ turn แล้วก็คุณสามารถเล่น Blitz Order เพิ่มได้มากกว่า 1 ครั้งครับ ก็คือขอไปครับ ก็คือสามารถเล่น Order เพิ่มได้นั่นเอง ถ้าเล่นแบบนี้ปุ๊บเราก็สามารถเล่น Blitz เพิ่มได้นะครับ ก็คือเพิ่มจำนวนการเล่นนะครับ ไม่ใช่การประสานเวทนั่นเอง โอเคครับสำหรับบิดวันนี้ ก็คือวิธีการเล่นง่ายก็ใน turn van ก็ เก็บบิดไว้การ์ดครับเพราะว่าจะบิดการ์ดบะเก็บบิดการ์ดเสร็จปุ๊บ skill van ก็จะจั่ว ถ้าเกิด turn นั้นไม่ได้หงายด้วยความสามารถนี้ก็หงาย dam อีกทีหนึ่งนี่ก็คือถือว่ามีการ์ด20,000มีการ์ด20,000ได้จั่วคืนแล้วก็อะไรแบบนี้ครับประมาณนี้ แต่การโจมตีนั้นต้องไม่ฮิตนะครับ ถ้ามันฮิตมันก็จะไม่ได้จั่ว โอเค สำหรับ deck profile ของ เวลิโนก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะไปดู battle กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วก็เวลิโนครับมาสู้กับ deck ของซอก้านั่นเองครับ เป็นชะตากร สิ่งต้องห้ามใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะเป็นซอก้า โอเคครับ เปิดมาครับ ผมเริ่มก่อนเลยครับ โอ้พิทักษ์เยอะครับ เราจะเก็บไว้ใบหนึ่งพอครับ ไอตัวนี้ผมว่าเก็บไปข้างในก่อนครับ ยังไม่ได้ถึงเวลาใช้ trigger เพียบเลย ครับเธอเราครับ โอเค ได้หน้าเพอแล้วก็ ride เลยครับ ทิ้งเป็น draw ครับ Energy Set Energy Set ครับ ก็ ไม่เป็นไรเราจบเธอเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องเกรด3ก่อนใช่ไหม นะครับ van ต้องเป็นลัสคารีเกรด3นะครับ skill ครับ เริ่มหลังจั่วครับ ขอเล่นออเดอร์ครับ เราก็จะไม่การ์ดครับสำหรับ รอบนี้ ตกครีด้วยฮะ อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ รับมา2 damage ครับ damage แรกครับ ไม่มี trigger ครับ เป็น Blitz Order ครับ แย่แล้วฮะ Blitz เหลือได้กองอีก3ใบครับสำหรับ Blitz ของตัวนี้ แล้วก็เป็นเกรด2ครับ ไม่มีอะไร ครับเติมแล้วครับ จัว ผมว่าผมทิ้งไปนี่เลยครับ ride ครับ skill ครับ หยิบออเดอร์เกรด2หรือต่ำกว่าเกรด2หรือมากกว่าครับ1ใบขึ้นมือครับเราก็จะหยิบเป็น ออเดอร์ของสายมาเลยครับ หยิบขึ้นมือ Blitz Order ไม่มีอะไรครับ ใส่เลยครับ แค่นี้ครับ ตอนนี้ไม่มีของตัวเล่นเลยครับ ยังไม่ป้องกันครับ drive check เป็นเกรด3ครับ นี่ ตกครีอีกแล้วครับ ฝั่งนู้นครับจั่วครับ ชาร์จเมนจี้ครับไรเป็นเกียร์2ครับ skill ครับมาถูกเลยครับครับ โอเคครับแสดงซองครับ ซึ่งผมจะกาดครับไม่ปล่อยไหลครับตอนนี้แค่2แดบก็พอแล้วครับ กาดครับ โอเคครับไม่มี trigger ถ้ามี trigger อีกก็เกินไปนะ นะครับถึงเราจัว ตัวเล่นไม่มาเลยฮะ แย่แล้วฮะ ผมว่าผมจะทิ้งเป็นคีย์ครับ ไลท์ skill ครับ ถ้าเราจะหาตัวเล่นนะครับเราต้องหยิบตัวนี้ครับ เปิดเจอพอดี ถือว่าโชคดีครับ ขอไปนี่นะครับ หลัง van ครับ skill ครับลงสนามครับ van เป็นลัสคาเรียครับ counter blast 1ครับ เปิด top 5ครับหาเวลิโนหรือออเดอร์บิดออเดอร์1ใบครับขึ้นมือ ตัวนี้อะไรครับ ไม่ครับตัวนี้ว่ะครับ หาได้อีกครับ เราต้องการเวลิโนครับ เพราะ deck เราต้องแบบมี board full ครับมันถึงเก่ง counter blast ครับอีกเหมือนเดิมครับเปิด5ครับหยิบเวลิโนหรือบิดออเดอร์ขึ้นมือได้ครับ เทียบเจอครับเวลิโนตัวนี้ แต่เราไม่มี dam ครับ แคปหยิบขึ้นมาครับ ผมจะ call ไปนี้เลยครับ แล้วก็อย่าไปนี้ขึ้นมา รอบนี้เราเริ่มก่อนเราไม่ต้อง call เต็มครับเพราะว่าเรายังไม่ได้บวกคีย์เหมือนเดิมฮะ อันนี้ผมเอา van เปิดเลยครับ 33,000ครับ นี่ครับฝั่งนู้นไม่การครับ drive check เป็น draw trigger ครับ จั่วหนึ่งครับจั่วเป็นอะไรจั่วเป็น over ฮะ ผมจะให้พลังเป็นข้างนี้แล้วกันครับ second check ครับ ไม่มี trigger ครับเป็น Blitz Order โอเคครับ1 damage ครับ ไม่ตก trigger ครับถือว่าดีฮะ เอาข้างนี้หัวต่อเลยครับ 15,000 เขาให้เป็น heal ครับ โอเคแล้วก็ เอาข้างเกรด3ตีต่อเลยครับ 28,000 โอเคครับเขาไม่ป้องกันครับ เป็น heal trigger ครับ heal ได้ด้วยฮะแหมตกที่เก่งยังครับ แล้วก็จบเลยครับ ทิ้งครับได้เป็นซอก้าครับ skill ครับวัตถุไหนครับ skill ซอก้าครับ by order ครับ skill ครับก็คือค่า cost counter blast ในการเล่นออเดอร์ครับลดลง1ครับ ประสานเวทนะครับ ชุบ โอเค ตอนนี้ skill มังกรกระดูกทำงานครับ ถ้ามีการประสานเวทครับหรือเล่นออเดอร์ก็ call ลงมาครับถ้าเล่นประสานเวทได้เลือกความสามารถคือบวกหมื่นบวกคิทั้งสองอันพร้อมกันได้เลย ซึ่งผมคิดว่าผมจะปล่อย van แล้วก็กาดข้างดีกว่าครับ van น่าปล่อยสุดครับ โอเคครับปล่อย van ครับ ตก draw trigger อีก จั่วฮะ เรามังกรกระดูกด้วย เป็นมังกรกระดูกตัวหนึ่งครับ หนึ่งได้ไหมครับ เป็น critical trigger ครับถือว่าปัดพลังให้ van การ์ดง่ายขึ้นนะฮะ ครับมังกรกระดูกตีครับสตาร์ทอยู่ที่ 48,000 นะฮะ เราก็จะใช้ Blitz Order ครับ ปลุกชิว 20,000 ครับ ยังเข้าอยู่แล้วก็ให้เป็นดอครับ skill ดอครับอีกฝ่ายเป็นเกรด3บวกชิว 5,000 ครับประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็ไม่ฮิตแล้วฮะ ครับ skill เวลิโนครับถ้าไม่ฮิตครับแล้วมีการเล่น Blitz Order ครับ จั่วหนึ่งแล้วก็ถ้าเดือนนี้ไม่เคยหงาย dam ครับหงาย dam โอเคครับได้ตัว search ของเล่น ตรงนี้ตีมาครับ ผม เช็คดอกแป๊บนึงครับ ไม่มั่นใจ ครับดอกมีแค่นี้ผมคิดว่าการ์ดธรรมดาพอแล้วกันครับ ไม่ครับการ์ดด้วยออเดอร์เลยครับจะได้จั่วด้วยความที่ว่าเราเล่นออเดอร์นี้ครับเราสามารถเล่นออเดอร์ได้อีกรอบหนึ่งครับ บวก 20,000 ครับ โอเคครับ เราจะไม่ได้หงาย dam นะครับแต่เราได้จั่ว นะครับ จั่ว ได้ draw trigger ครับ skill ซอก้าครับบึ้มครับ ตัวที่ชุบมาด้วยความสามารถของซอก้าครับ จั่วครับเป็น trigger อีกแล้วฮะ persona ride ครับ ราชินีดาบแห่งฝันนะครับ Lascaria Veleno จั่วครับเป็น trigger อีกแหละ ครับผมจะลงมานี้ครับ มาหยิบออเดอร์ครับ skill ครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผมจะทิ้งเป็น draw ครับ ผมจะหยิบบิดขึ้นมือครับ โอเค สลับตำแหน่งครับ แล้วก็เราจะลงตัวนี้ครับ ตัวนี้เมื่อลงสนามครับ soul blast 2ครับ อะไรต่อนะ เลือกการ์ดติดเวลิโน่ครับหนึ่งใบครับเอาขึ้นมือ เฮ้ยคอเหรอ คอเลยนะครับ ใช้รอบนึงครับผมจะหยิบบิดขึ้นมือครับ ทิ้งคีย์ครับ หยิบบิดออเดอร์ขึ้นมือไว้เลยฮะเตรียมไว้โอเค ประมาณนี้ครับแล้วก็ van ครับอีกฝ่ายเป็นเกรด3ถ้าเกิดมีเวเลโนอยู่ในสนาม5ใบมากกว่าจะบวก1 critical ด้วย ตอนนี้บอร์ดเราเต็มแล้วฮะไปเลยครับ ผมจะให้ข้างนี้ตีโดยไม่ boost ครับเพราะว่ายังไงมันจะ stand มาอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วฮะ แต่ฝั่งนู้นไม่การ์ดครับ ไม่มี trigger ครับเป็น PG เวเลโนตีเลยครับ ทาที่อยู่ 43,000 ครับ โอเคครับให้มาเป็นพิทักษ์ครับ ทิ้งเป็นซอก้านั่นเอง เดี๋ยวเช็คครับ ไม่มี trigger ครับเป็นเกรด2เช็คครับไม่มีครับเป็นเกรด3ตัวทำเว็บ นี่ครับไม่เป็นไร skill ข้างนี้ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตีครับ counter blast 1ครับ stand แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลิโน่3ใบหรือมากกว่าครับบวก 5,000โอเคครับอันนี้หมดก่อนเลยครับ boost ด้วยครับ 40,000 vanguard ครับ ครับผมไม่ป้องกันนะครับ1 damage ครับ ตก critical trigger ครับแต่ไม่เป็นไรครับยังตีเข้าอยู่ครับ ในครั้งนี้โจมตีครับ 53,000 ครับแรงมาก เก็บไปป้องกันนะครับ ตุ้ม1 damage ครับ ตกเป็นมังกรกระดูกครับโอเคไม่เป็นไร จบ turn ครับ ตอนนี้มือเรามีไว้กันน่าจะรอดแน่นอนฮะ โอเคครับ ฝั่งโน้นครับ Persona Ride ครับ ซอก้า จั่วหนึ่งครับปัฒนา11,000ครับ skill ซอก้าครับ ride order 1ใบครับแล้วก็ชุบ1ตัว ชุบเป็นตัวนี้ครับมาลากหัวครับ skill ครับลด counter blast ในการเล่นออเดอร์ครับ ลด1ลง counter blast ประสานเวทครับเป็นยุงกับบวก drive นั่นเอง โอเคครับ แล้วก็ Battle Phase ครับ skill ตัวนี้ครับเมื่ออยู่ใน Battle Phase ครับ call ลงมาได้ บวกพลังตามการในออเดอร์ครับ แล้วก็บวก1 critical ซึ่ง รอบนี้ผมจะ ปล่อยดีไหมวะ กลัวมันได้ over จัง ผมว่าผมกาดดีกว่าครับ กลัว over มันครับกลัวมันจริง บิสอเดอร์ไปที่1ครับ บวก20,000ครับ แล้วมันก็ให้อีก15,000ครับ จะกลายเป็น48,000ครับ กาดครับ ไม่เข้าฮะ skill เวลิโนทำงานครับ เมื่อเล่นบิสออเดอร์ครับ จั่วหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิด turn นี้ไม่เคยหงาย dam ครับหงาย dam แต่อย่าลืมนะครับว่ามันต้องไม่ฮิตนะฮะ ถ้ามันฮิตมันไม่ได้ความสามารถนี้นะ โอเค โอเคครับ ฝั่งนู้น DY skill ครับ stand 1คอลัมน์ฮะ บึ้ง skill น้องไอ้นี้ทำอะไรได้วะ บวกพลังแล้ว โอเค ข้างนู้นก็บวกพลังครับ10,000ผมว่าผมปล่อยดีกว่าครับ แต่กลัวขี้ๆเขาจังเลย ผมให้ over ครับ ขอ3 drive 1 over ครับ เช็คครับ ไม่มี trigger ครับ เช็คครับ heal trigger ครับ heal ได้ด้วยฮะฝั่งนู้น heal หมดแล้วมั้ง โอเคครับเขายอมอะไรข้าง2คี แล้วก็ไม่มี trigger ครับ ถือว่าปลอดภัย เวลาเราเล่นลัสคาริเวลิโนครับเราก็พยายามเลี้ยง dam ตัวเองดีๆนะฮะ ซึ่ง2คีย์ไม่น่ารับเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะได้ชิล20,000 15,000โอเค เล่นออเดอร์เลยครับ รอบนี้ฮะ Blitz Order ใบที่2ครับ บวก20,000ครับ แล้วก็จะเล่นออเดอร์ใบนี้ครับ Blitz ตัวนี้ต่อเลยครับ โซบัส1ครับ ครับ Blitz Order ครับ จิ้มแวนครับ บวก25,000ฮะ ยังไม่พอครับ ก็จะให้อีก15,000ครับ ก็จะเป็น73,000โอเค แค่นี้ฮะสกิลเวลิโน่ครับ มีการเล่นบิสแล้วก็ไม่ฮิตนะครับ จวน1ฮะ ก็ได้มือคืนบาใบหนึ่งก็ยังดีฮะ จวเป็นบิสออเดอร์ครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะปล่อยฮะ เข้าเลยฮะ damage check ครับ เป็นเกรด1ครับ ตัวคืนบิดเราไม่นะ แต่ว่าอะไรนะ skill ครับ บึ้ม skill van ครับ ฆ่าตัวที่ชุบครับ ก็คือมาลักหัว skill ซอก้าครับ โอเคครับ ได้เพออีกแล้วฮะ เรามีเพอเต็มมือเลย persona ไรครับ ลาสคารีเวลิโน จั่ว1ใบครับ เป็น trigger อีกแล้ว ผมจะลงไปนี้ครับ ตัวนี้มันบูได้ฮะ ผมลงหลังนี้เลย ครับ skill ครับ soul blast 2ครับ ชุบ1ครับ ผมชุบเป็นคนนี้ครับ เพราะว่าผมอยากได้ ตัว เกณฑ์1ครับ เพราะเราใส่บาร์เดียวเราก็หยิบออเดอร์ได้2ใบเลยฮะ เราไม่ต้องมาทิ้งมือ2ซึ่งเจอแล้วฮะ นี่แหละที่เราตามหา add ขึ้นมือครับ ถือว่ารีกองมาในตัวแล้วก็ call เลยครับ จบ battle counter blast หยิบบิด2ใบขึ้นมือฮะ โอเคครับ battle เลยครับ ให้ข้างนี้ครับโจมตีเลยครับ ไม่ boost ครับ 28,000ครับ แค่ฝั่งนู้นไม่ป้องกันครับ ตก over ผมร้องเลยนะฮะ โอเคไม่มี trigger ครับ ถือว่าสวยฮะ ถึงแม้ตอนนี้เราจะปิดเข้าไม่ได้ครับ แต่แน่ๆเราก็มีมือกาดแน่นอนฮะ ยังไงเราก็กาดอยู่ครับ 41,000ครับ 2 คิ เข้ามาให้มา 53,000ครับ ขอ2 drive drive check ครับ critical trigger ครับ ซึ่ง จะไม่เสี่ยงครับ ให้พลังข้างเลยครับ คีข้าง เพราะว่าเราจั่ว trigger ได้เยอะพอสมควรฮะ ได้เช็คครับไม่มีจริงๆด้วยโอเค ตีครับป้วงป้วงป้วง ครับ skill นี้ครับเมื่อ vanguard ติดชื่อ Lascaria โจมตีครับ Lascaria โอเค แต่ระบบ5,000ครับครั้งนี้โหดเลยครับนำไปเลยครับ63,000 2 critical ครับแรงมาก ขอ PG นะฮะ โอ้ไม่ป้องกันครับเรียบร้อยฮะ ต้อง double heal หรือว่า over heal นะ ไม่มีครับจบเรียบร้อยครับสำหรับ Lascaria Veleno โอเค โอเคครับสำหรับตอน Princess of Blade and Dream Blade นะครับ Lascaria Veleno ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ deck มันก็คือเป็น deck ที่ สำหรับผมนะมันก็เก่งครับเพราะว่ามันมีมือการ์ดด้วยความที่ว่ามันสามารถเล่น Blitz Order turn หนึ่งได้หลายๆครั้งนั่นเองครับ กับ Blitz ประจำตัวของมันนะที่จะบวก shield ตั้ง 20,000 แถม van ก็บอกว่าถ้าเกิดการเล่น Blitz นั้นแล้วการโจมตีนั้นมันไม่ฮิตก็ได้จั่วคืนแล้วก็ได้หงาย dam คืนก็ถือว่าเป็น deck ที่โอเคครับแล้วก็ rear guard ก็ sup ของมันนะก็จะมีการชุบบ้างมีตัวทำ wave มีตัวชุบ นะฮะตัวนี้ก็ชุบได้ตัวนี้ก็ชุบได้ตัวนี้ก็เปิดของหาของได้ตัวนี้ก็วน Blitz Order ขึ้นมือได้คือว่าครบเครื่องพอดีครับแต่ปัญหาคือมันไม่ได้แบบว่าเป็นท่าปิดมันคือเล่นเรื่อยๆครับมันเล่นเรื่อยๆมันแบบว่าไม่มีท่าปิดแรงๆของมันฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Lascaria Veleno ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะ ไม่รู้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มีคนขอมาแล้วว่าเป็นลูอาร์ตนะครับแต่ก็อาจจะเป็นลูอาร์ตก็ได้หรือว่าอาจจะมีคลิปหนึ่งขั้นก่อน ช่วงนี้ deck profile เยอะพอสมควรนะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ